เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่กระปี้กระเป๋าหน่อยกระปี้กระเป๋าหน่อย ปี้กระเป๋าหน่อยเร็วอ่ะสามตัวสามตัวอ่ะตัวแรก อ้าวตัวแรกเอาอะไรดี แรกเอาอะไรดี โอเค ตัวที่หนึ่งผ่านไป เก็บไว้นี่ก่อนตัวที่หนึ่งตัวที่สองโอเค ตัวที่สองผ่านไปอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย ตัวท้ายเร็วตัวท้ายตัวท้ายตัวไหน ตัวท้ายตัวไหนเร็วอีกตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวเร็วอย่าเพิ่งนอน อย่าเพิ่งนอนมาทางนี้เจ้าจีมานี่ มามามาไม่พ่อลูกมาตัวสุดท้ายนะตัวที่เด็ดเร็ว นี่คือตัวสุดท้ายของกู๊ดจี่ โอเค ได้มาแล้วสามตัว ตัวแรกคือเบอร์ ตัวแรกเป็นหลักร้อย หลักร้อยคือเบอร์2หลักร้อยคือเบอร์2หลักสิบคือเบอร์8และตัวสุดท้ายตัวทีเด็ด นั่นได้แก่เบอร์284 284เลยสิทำงานเสร็จแล้วก็นอนเลย โอเค284ขอบใจมาก เดี๋ยวพ่อจะพาไปกินขนม